นั่งทางไหนครับ นั่ง
หมอจ๋อ
เดินแล้วก็นั่ง
นี่ถึงปออะไรปอ3อะไร
เงียบกริบเลย
นะ
พอเลยนะ
เนี่ย
ตัด
ทีมงานของบริษัทรถทอ เดี๋ยวให้พี่อำนาจกล่าวต้อนรับนิดนึง จอดข้างหลังรถ
น่าจะพาไปดูรถยักษ์
จอดข้างหลังก็ได้นะ
ก็ พาไปฟังเสียงด้วย จะมีคันที่ใหญ่ทางด้านโน้น
ตามไปเก็บลูกด้วย
เข้ามาปุ๊บ
พี่ออสอายุ เห็นขนมเขา
คนนี้ตัวน้อยนั่งหน้าก็เลยรถตัวเอง
สวัสดีค่ะหรือยัง
นี่อะไรเนี่ย
เด็กๆ 1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ คณะครูนะครับ ยินดีต้อนรับคณะครูและก็นักเรียนจากศูนย์เด็กบ้านวังกระดาษเงินนะครับ น้ำเตรียมขนมให้เด็กๆแต่ต้องไปเดินดูก่อนนะเดินดู
ตรงนี้ทีมตรงนี้
สุนทรพาเดิน
เดี๋ยว ลุงสุนทรจะ
ไหมเนี่ย
ยืนตรงนี้ดูยืนตรงนี้ดู
หน้ากระดานครับหน้ากระดานพอแล้วพอแล้ว
ตรงนี้พอยืนตรงนี้ดู
ยืนรอ
ยืนรอหน่อย
เอาท้ายก่อนเท่าไหร่5 ล้านซื้ออะไรไม่ได้ซื้อได้แต่ลูกล้อ เอาเดี๋ยวพี่อำนาจบอกเท่าไหร่ครับ มากใหญ่กว่ารถเมื่อกี้ที่เรามาอีกอ่ะ
เห็นไหมรถคันนี้ไปทำงานที่เหมืองทองเห็นไหม
จะชอบอะไร เอาแล้วอะไร
เอาไปจับ
เอาหลัง
ใหญ่ไหม อยากขึ้นไปไหมเนี่ย
โลกี่ลิตร
แต่วันนี้ยังไม่ให้ขึ้นกลัวตกมันจะต้องใส่
ล้อนี่เป็นยางตัน
เนาะเดี๋ยววันหน้าก่อนวันหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวรอเหมืองเปิดรอเหมืองเปิดเดี๋ยวเราไป
ไม่มีลม
อันนี้ใครพาดู
นักเรียนอันนี้รถอะไร มันใหญ่ไหม อยากขึ้นไปไหม รถยักษ์ทำงานที่ไหน ถ่ายรูปรวม
เอากดเยี่ยมอ่ะ ได้ ดังไหมล่ะ
เอ๊ะ
อู้บันไดบันไดบันได
คนนี้เป็น ไปพ้นเดิน หวานยี่หวาน เจมส์
มือติดแล้วไม่ออกเลยเนี่ย เหนื่อยเหรอ เดิน เดิน ไอเดียมานี่ ไอเดียมาจองมือนี้มา
รถยักษ์รถยักษ์ไหนชี้นี่รถยักษ์ไหนชี้นี่รถยักษ์
ชี้ลูกชี้
ไหนชี้รถยักษ์สิ
ชี้แล้วชี้แล้วชี้
รถยักษ์หน่อย จอดอยู่ ยกมือ
ไอเดีย
ภาพหลานนะ
เดี๋ยวรถตักจะตักขึ้น เก่งมาก
เขาเรียกรถอะไรกันเนาะ รถยักษ์ คุณครูจัดแถวหน่อยจะหาหมู่ เหนื่อยหรือยังคะ เดินมา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
เจมส์
เหนื่อยร้อนไหม เดินตรงมาเลย
จะไปเหยียบ